สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอเค นะครับ ก่อนที่เราจะไปเต้นกันวันนี้สำหรับ EP ที่ 69 นะครับ ก่อนที่จะไปเต้นวันนี้นะครับครูคิมทดสอบ live stream ก่อนนะครับ ทดสอบสัญญาณภาพและเสียงก่อนนะครับว่าได้ยินชัดเจนหรือเปล่านะครับ ขวัญชัย สวัสดีครับ ขวัญชัยไปเต้นที่ลานแล้วใช่ไหมครับ โอเค ทดสอบสัญญาณภาพกับเสียงโอเคหรือเปล่าครับ สวัสดีครับพี่ยุพดี สวัสดีครับ เจเจ สวัสดีจ้า EP ที่ 69 เดี๋ยวประมาณเกือบอีกประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมตัวกันได้เลยนะครับ ขอบคุณมากเจเจ สวัสดีขอบคุณมากครับ เจเจ บอกว่าสัญญาณชัดดีขอบคุณนะครับ ก็วันนี้นะ เดี๋ยวไปเต้น EP ที่ 69 คุณคิมลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ คิมอัดคลิปของเมื่อวานตอน 4:30 เอ้ย ตอน 5:30 เนาะ เป็น EP ระดับกลาง แต่ใช้เพลงของ Dancing Queen นะครับ ชุด Dancing Queen เนาะ ก็เป็นเพลงไทยแหละนะ เป็นเพลงลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนึงนะ เพราะว่าเพลงนี้ไม่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับ มีคนถามมานะครับ มีคนถามมาบอกว่าอยากได้เพลงชุดนี้นะครับ คิมก็บอกว่าเดี๋ยวยังไงจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ของเพจของ เพจ Aerobic for You นะครับ ลองถามเขาดูนะครับ แล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือของ น้องน็อตนะครับ น้องน็อต ID Line ของน้องน็อตก็จะเป็น N Aerobic นะครับ แล้วก็จะเพจของ Aerobic for You ก็เขาก็ทำเพลงขายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองไปติดตามกันดูนะครับ สัญญาณดีพี่ยุพดีบอกว่าสัญญาณดีเสียงดีโอเค นะครับขอบคุณมากเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเต้นกันนะฮะแล้วก็วันนี้ครูคิมทดสอบไลฟ์ก่อนนะครับว่าสัญญาณภาพกับเสียงโอเคไหมนะครับ ถ้าช่วงนี้ที่เชียงใหม่ลานยังไม่เปิดนะครับลานที่ครูคิมสอนประจำยังไม่เปิดเนาะครูคิมสอนอยู่ที่โลตัสรวมโชคนะครับ โลตัสที่เชียงใหม่ยังไม่เปิดนะครับโลตัสที่เชียงใหม่มีอยู่3ที่นะครับโลตัสรวมโชค โลตัสคำเที่ยงแล้วก็โลตัสหางดงนะครับ3ที่ยังไม่เปิดเลยนะครับแต่คาดว่านะครับคาดว่าเร็วๆนี้ก็คงจะเปิดพร้อมกันนะครับเดี๋ยวรอทางโลตัสเขาแจ้งมาอีกทีหนึ่งนะครับเมื่อเช้านะครับมี ครูนกนะครับครูนกจากอุตรดิตถ์โทรมานะครับก็มีการคุยพูดคุยกันเรื่องเพลงแล้วก็สอบถามกันนะครับครูนกบอกว่าครูนกก็เป็นเมื่อก่อนอยู่เชียงใหม่นะครับก็สอนอยู่ที่เชียงใหม่เสร็จแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่กรุงเทพกรุงเทพก็กลับมาเชียงใหม่เชียงใหม่ก็กลับไปอุตรดิตถ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับพี่นกก็เล่าให้ฟังนะครับสมาชิกจาก อุตรดิตถ์โทรมานะครับ สวัสดีครับคุณเอ็นเจเอ๊ะคุณเอ็นเจ ไม่ครูคิมยังไม่ค่อยคุ้นกับคุณ NJ เลยครับปกติเราเวลาครูคิมไลฟ์ไม่ค่อยจะได้เข้ามานะครับเป็นสมาชิกใหม่หรือเปล่าครับถ้าใช่ยินดีต้อนรับสู่ ครูคิมแอโรบิกนะครับ สวัสดีครับคุณพรพันธ์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับจากจังหวัดไหนกันบ้างครับรายงานตัวด้วยนะครูคิมบางทีก็อาจจะจำรูปเพจไม่ได้นะครับจำสมาชิกเพจไม่ได้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับก็จะจำได้เฉพาะคนที่สมาชิกที่เข้ามาดูไลฟ์บ่อยๆนะครับก็อย่างมีเจ๊จูพี่สุขใจอะไรเงี้ยพี่เปิ้ลอะไรเงี้ยน้องเจเจอะไรเงี้ยขวัญชัยแล้วก็มีย่าขวัญนะครับเจ๊ลังเจ๊โงพี่ลักอะไรอย่างเงี้ยก็คือทีมที่เข้ามาบ่อยมาดูไลฟ์ของครูคิมบ่อยๆอย่างเงี้ยก็จะจำได้แต่ว่า ก็พยายามที่จะจำให้ได้ครบนะครับจะพยายามจำให้ได้มากที่สุดนะครับก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยถ้าเกิดว่าจำลูกเพจตัวเองไม่ได้นะครับ โอ้พี่พรเพ็ญสมาชิกใหม่จากเชียงใหม่ โอ้ยินดีมากครับพี่นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่พรเพ็ญ ปกติพี่พรเพ็ญเต้นที่ไหนครับ เดี๋ยววันหลังเรียนเชิญที่โลตัสรวมโชคด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันเนาะ <laughs> มีสมาชิกถามมานะครับมีคอมเมนต์ในช่อง YouTube ถามมาว่ามี EP ไหนบ้างที่ไม่หมุนและมีแบบ มี EP ไหนที่ไม่หมุนแล้วก็เต้นแบบมันๆครูคิมก็เลยบอกไปว่าให้ไปดูที่ EP ที่ครูคิมทำปกคลิปไว้ว่า basic นะครับระดับ basic ให้ไปดูเลยนะครับจำง่ายๆก็คือทุกวันศุกร์ล่ะเนาะทุกวันศุกร์ก็จะมีแบบ basic เลยนะครับช่วงแรกก็จะสอนแบบ ไม่หมุนนะครับพอหลังๆก็อาจจะมีหมุนบ้างนะครับเพื่อไม่ให้คนที่เต้น basic รู้สึกว่า เพื่อที่จะไม่ให้คนที่เต้น ระดับกลางพอเขามาเต้นกับ basic รู้สึกว่าจะทำให้ไม่เบื่อนะครับคนที่เต้นระดับกลางจะได้ไม่เบื่อก็หมุนให้เขาเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนที่ basic ก็ลองหมุนดูนะครับตอนท้ายคลิปนั่นแหละนะครับช่วงแรกครูคิมก็พยายามที่จะยังไม่หมุนหรอก สวัสดีครับเจ๊งโง่นี่เห็นไหมเพราะว่าเจ๊งโง่เข้ามาบ่อยนะครับครูคิมก็เลยจะจำได้นะ พี่พรเพนบอกว่าเพิ่งรู้นะคะ นี่ว่าครูคิมอยู่เชียงใหม่โอ้ครูคิมอยู่เจียงใหม่ครับสำเนียงออกจากเจียงใหม่ขนาดนี้นี่ นะครับ ส่วนมากเต้นคนเดียวที่บ้านอ๋อ ก็ครับก็พอคลิปของครูคิมแม่นก็ครับแล้วก็เต้นที่บ้านแม่นก็ครับ ดีเลยดีเลยนะครับฝึกไปเต้นที่บ้านเตอะเพราะช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนนะครับถ้าเกิดว่า ฝนมันตกเขาก็เต้นที่บ้านอีเนาะแต่เกิดว่าฝนมาตกเขาก็ไปตั้งนอกได้นะครับ นะ วันนี้พี่วันเพ็ญบดีลืมนะครับมี EP ที่ 69 นะครับเป็น EP ระดับกลางเดี๋ยวลองไปเต้นพอนะครับอาจจะชอบบ่ชอบก็ครูคิมถามไว้ในคลิปละว่าถ้าเกิดว่าชอบแล้วเต้นได้ก็คอมเมนต์ให้คิมตัวนะครับถ้าเกิดว่าเต้นบ่ได้ยังไงก็คอมเมนต์ให้คิมตัวนะครับช่วยกันดูโฆษณาให้คิมตัวเนอะนะครับดูโฆษณาแล้วก็ ครูคิมก็จะได้รายได้ของที่โฆษณานะครับช่วงนี้ขออนุญาตเป็นภาษาคำเมืองนะครับทุกท่านน่าจะฝึกภาษาคำเมืองได้นะครับฟังให้ชินนะครับเพราะเวลาเดี๋ยวมาเชียงใหม่นะครับอาจจะมี fan meeting นี่อาจจะมี fan meeting แล้วก็จะพูดภาษาคำเมืองเรียนรู้ภาษาคำเมืองไปวันละเล็กละน้อยนะครับ เต้น 2 EP นะครับ1และ5ครับโอ้สุดยอดครับสุดยอดขยับนะครับเท่ากับออกกำลังกายขยับทุกวันนะครับขยับทุกวันเลยเดี๋ยวมันจะเกิดทักษะแล้วมันจะเต้นของมันได้นะครับไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปบอกว่าวันนี้จะต้องตั้งใจต้องเต้นให้ได้นะครับไม่ต้องคาดหวังถึงขนาดนั้นเราแค่ขยับก็พอนะครับขยับแล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดทักษะของมันเองนะครับ EP 1 ค่ะ EP อื่นเต้นไม่ทัน ค่อยๆตามมานะครับ PNJ นะครับค่อยๆตามมา EP 1 ก็เป็นระดับที่แบบว่าง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ลองขยับมานะครับลองทำจาก EP 1 ขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาเป็น EP 2 EP 3 อะไรเงี้ยอาจจะทำ EP 1 นานหน่อยนะครับ EP 1 ก็ ศึกษาท่าไปก่อนนะครับว่า EP 1 ทำคุ้นชินแล้วเบื่อแล้วก็ ขยับขึ้นมาเป็น EP 2 นะครับแล้วก็พอ EP 2 ครั้งแรกก็อาจจะไม่ได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ลองทำ EP 2 ให้คุ้นชินถ้าเกิดว่าพอได้ครบทั้งหมดแล้วก็ขยับขึ้นเป็น EP 3 นะครับไต่ระดับความยากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทักษะมันก็จะเกิดขึ้นเองนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับพี่นิพาพี่นิพาบอกสวัสดีเจ้าอยู่บ้านช่วงเย็น ว่างจะเต้นตลอด โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับเต้นตัวกันนะครับสุขภาพดีบ่มีขายนะครับเต้นไปเตอะนะครับได้บ่ได้จังมันเนาะได้เอาหมอกม่วนกับปอละนะครับเปิ่นไปซ้ายก็ไปซ้ายเปิ่นไปขวาก็ไปขวา นะครับ แข่งซ้ายแข่งขวาจังมันเตอะบ่ถูกบ่ทีมจังมันเดี๋ยวมันสักวันมันตึงได้ นะครับเนาะ <laughs> พี่อรัญญาบอกว่าสวัสดีค่ะครูคอมเปลี่ยนชื่อให้ครูคอมเลยนะครับเปลี่ยนชื่อให้กันเลยเนาะ <laughs> อาจจะพิมพ์ผิดพิมพ์ตกเข้าใจได้นะครับเพราะว่า ระบบโทรศัพท์มันจะคิดคำให้มันจะเดาคำให้นะครับ แซวนะครับแซวเล่นๆแซวเล่นๆนะครับ <laughs> สัญญาณภาพและเสียงโอเคเนาะ โอเคอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับอีกครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวให้พวกเราไปเตรียมตัวก่อนนะครับเดี๋ยวคิมก็จะไปเตรียมอุปกรณ์ที่จะมานั่งตอบไลฟ์แล้วนะครับก่อนที่จะไปเต้นนะครับดื่มน้ำสัก1แก้วนะครับแล้วก็ทานขนมปังสัก1แผ่นนะครับเพื่อรองท้องนะครับดื่มน้ำ ทานขนมปังเล็กๆเบาๆนะครับแค่ให้ท้องแบบไม่ได้ว่างแล้วก็จะย่อยง่ายแล้วก็จะดึงพลังงานจากการทานรองท้องนี่ครับนะมันจะดึงโปรตีนเข้ามานะครับดึงพลังงานช่วงนั้นออกมาด้วยนะครับอย่าทำให้ตัวเองห่วยเกินไปนะครับในช่วงระหว่างเต้นนะครับถ้าเกิดว่า อย่าหยุดในกระทันหันนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ให้ย่ำรอนะครับให้ย่ำรอแล้วก็ผ่อนแรงลงมานะครับช่วงสุดท้ายโอคิมอาจจะ ครูดาวให้ไม่ครบตามเวลานะครับเพราะพอจบคลิปแล้วนะครับทุกท่านไปครูดาวต่อนะครับประมาณอีก 5-10 นาทีได้เลยนะครับหลังจากที่เราจบคลิปแล้วนะครับพักผ่อนสัก 5-10 นาทีแล้วค่อยดื่มน้ำนะครับหลังจากนั้นก็ไปอาบน้ำได้เลยนะครับอาบน้ำก็อาจจะเป็นน้ำเย็นนะครับน้ำปกตินี่แหละนะครับไม่ต้องไปใช้น้ำอุ่นนะครับใช้น้ำเย็นน้ำปกตินะครับแล้วก็เสร็จแล้วถ้าเกิดว่ามีใครรู้สึก ปวดแข้งปวดขานะครับให้นอน เอาขาขึ้นนะครับให้เอาขาขึ้นพาดบนเก้าอี้ไว้นะครับเพราะว่าเลือดเรามันไปเลี้ยงตรงที่ขาเยอะเกินนะครับอาจจะทำให้ปวดขาได้นะครับเอาขาพาดบนที่นอนไว้ให้ขาให้สูงๆนิดนึงนะครับให้เลือดมันเลี้ยงให้เลือดมันไหลเวียนกลับลงมาที่เดิมนะครับวิธีนี้ช่วยได้นะครับก่อนนอนก็พยายามทำโยคะยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้ ได้มากที่สุดบนที่นอนนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ไลฟ์นะครับวันนี้ 1 ทุ่ม EP ที่ 69 นะครับวันนี้ครูคิมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับ